ละคร FC เรื่องเพื่อนไม่ทิ้งกันละครเรื่องนี้นะคะ พี่ก็จะพิเศษในวันเกิดของน้องไข่มุกนะคะ พี่ก็ขอย้อนหลังวันเกิดเนาะพี่โบนะคะ ก็ขอให้น้องนะมีความสุขนะคะ ดูช่องพี่นะคะ แล้วก็ติดตามช่องพี่ไปนานๆเลยค่ะ คิดอะไรนะคะ ก็ขอให้สมปรารถนาค่ะ ก่อนไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่โบด้วยนะคะ พวกแกฉันมาแล้ว มาช้าจังนะแก
ไปไปเดี๋ยวเข้าโรงเรียนสาย
แก รอฉันก่อนได้ไหมอ่ะ ฉันรีบมาโรงเรียนสาย ไม่ได้กินอะไรมาเลย
ครูจะเข้าห้องแล้ว
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพวกเรารอเอง
ใช่ ฮ่าฮ่าฮ่าทำโทษพร้อมกัน
ขณะนี้เวลา 8:50 น.ได้เวลาเข้าห้องเรียนแล้วค่ะ เร็วจังเพิ่งเอาขนมออกมาเองนะ ก็แกมัวแต่คุยไง ฮ่าฮ่านิชา คาบนี้ของครูอะไร
ของครูตาลอ่ะอดด้วยแกไม่ให้เข้าห้องสาย5 นาทีนะ
1 นาทีแล้ว ไม่เป็นไรฉันรอได้
แกอย่ารีบกินเดี๋ยวสำลักเอา
<coughs>
ฉันพูดไม่ทันขาดคำน้ำน้ำใครมี5 บาทบ้าง
ฉันมี
อ่ะนี่น้ำ
เฮ้อขอบใจนะแก เดี๋ยวฉันไปดูครูก่อนนะ พวกแก ครูตาลอยู่ในห้องแล้วมาฮะมาทนไหนเนี่ยขนมยังอยู่ในปากอยู่เลย กินเสร็จแล้วแกไปกัน ขออนุญาตเข้าห้องค่ะ
ขออนุญาตเข้าห้องค่ะ
ทำไมถึงเข้าห้องช้า นี่พวกเธอรู้ไหมว่ามันเลย5 นาทีแล้ว ที่ครูบอกไว้น่ะ ไม่ฟังเลยหรือไง พวกหนูรู้ค่ะ รู้ แต่ไม่ปฏิบัติตาม ยังเข้าห้องช้าอยู่อีก เพราะอะไร ลองบอกเหตุผลมาดูสิ ถ้าพวกเธอไม่บอกครูจะตีตั้ง3 คนเลยนะ เอาไงดีแก หนูค่ะ คือหนูมาโรงเรียนสายแล้วยังไม่ได้กินอะไร แต่ในกระเป๋ามีแซนด์วิชอยู่ค่ะ หนูเลยบอกเพื่อนๆว่าให้รอหนูก่อน ครูตาลตีหนูคนเดียวพอนะคะ ได้ ต้นเหตุมาจากเธอใช่ไหม เห็นไหม ฉันต้องเสียเวลามาสอนคนอื่นๆเลย นิชา ทำไงดี
ฉันรู้แล้ว ครูคะ หนูก็ผิดด้วยที่ไม่ได้เตือนเพื่อน
หนูด้วยค่ะ
ถ้าครูจะตีแก้ม ครูตีหนู2 คนด้วยค่ะ
พวกเธอนี่ดีเนาะ เพื่อนไม่ทิ้งเพื่อน อ่ะ ฉันยกโทษให้ก็แล้วกัน แต่ครั้งหน้าอย่าให้มีอีกล่ะ ขอบคุณค่ะครูขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพวกเธอมากเลยนะ เฮ้ยแก้ม เพื่อนกันก็ต้องช่วยกันสิวะ
ใช่ ฮ่าฮ่า
แก เลิกเรียนแล้วไปหาอะไรกินดีกว่า ดีดีดี ไปทางนี้น่าจะใกล้สุดล่ะ
เฮ้ย สุนัขมันเห่าเราอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนะมันก็แค่เห่าเอง ไม่ใช่แกเห่าแล้วล่ะสิแก วิ่งกันเถอะ
ฉันว่าแล้ว
อ๋อเป็นไงล่ะ ฉันว่าไปกินน้ำก่อนดีกว่า
ทางนี้ฉันจะจำไม่เลย
<laughs> แกอย่าเผลอมาล่ะ <laughs> เล่าแล้วก็รู้สึกคิดถึงตอนเรียนมัธยมเลยอ่ะ ใช่ เหมือนเวลามันผ่านไปเร็วมาก
เนอะ ตอนนี้พวกเราก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ทั้งสามคนก็มีอันทำกันแล้ว
ใช่ เหมือนเวลาผ่านไปนานแค่ไหนแต่พวกเราก็ยังรักกันเหมือนเดิมเลยเนอะ จ้า